ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องอิแตะ พาซิ่งครับ ห่างหายกันไปนานเติบครับ เพราะว่าติดภารกิจการทำงานมิเนียมครับ คลิปนี้ผมก็ ลูกพี่ใหญ่ผมพามาเหมาสาครับ 2,000 ครับ สาโครงการลึก 4 เมตรครับ น้ำก็อยู่ประมาณ 2 เมตรกว่าครับ แต่กว้างครับ ลูกพี่ผมครับ บ่าวสัญญาครับ บ่าวสัญญา ถาวรครับ จัดเลยเพิ่นว่า เอ้ย สาเพิ่นขนาดใหญ่เลย มื้ออื่นพุ้นแหละครับ จั่งสิเห็นท่าทีว่าสิบกครับ เพราะว่าน้ำล้นเหลืออลามจริงๆ ครับ น้ำก็สูบขึ้นมานี่ มันสระก็ใหญ่ครับ พอดีตั้งเครื่องสูบสายๆ เองครับ ประมาณ 3-4 โมงเช้าครับ ตั้งเครื่องสูบ พรุ่งนี้แหละครับ จั่งสิได้ลุ้นว่าสิมีปูมีปลาพอได้จับบ่ครับ สานี่ก็เหมาอยู่ในราคา 2,000 ครับ สาน้ำท่วมครับ ครับ สระน้ำท่วมเนาะ โอ้ แต่ลุ้นยากเติบครับ ตั้งสองเครื่อง ครับ เครื่องหนึ่ง ประมาณนี้เครื่องหนึ่งครับ ตั้งสูบสองเครื่องเลย สาก็บ่พังครับ สาโครงการ ฝั่งเพิ่นก็ยังดูดีอยู่ครับ น้ำก็ลึกนำ สระก็กว้าง พื้นที่กว้างครับ ว่าจะล้างบ่อครับ สูบล้างบ่อปล่อยปลาใหม่ครับ เพราะว่าน้ำแก่งมาปลาค่อมันเข้าบ่อครับ ทางนี้ก็ข้าวนาปังก็ได้เก็บเกี่ยวไปแล้วครับ เหลืออยู่หนึ่งเจ้า เจ้านี้ยังไม่สุกครับ ฝั่งนี้ก็เก็บเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับข้าวนาปัง นี่ก็ค่ำแล้วครับ เวลาค่ำลง ค่ำลง เอิงเอย ค่ำลง ค่ำลง เดี๋ยวจะให้ แต่ปลาเนี่ยก็คงเอาแหไปกวนเบิ่งได้สองสามโตครับปลา เอาแหไปลง <laughs> ปลาหว่านแหครับ ตัวนั้นเป็น โอ้ย เลิกเนาะ เออ จาน เสียงหยัง เสียงท่อบ่ เสียงท่อมันดังบ่ อ๋อ
มันหัวอยู่หม่องท่อสองนี่ น้ำมันอยู่แล้วแปะ แปะ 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 แต่ว่าเรากินเรามันไหลอยู่นั่นแหละ
ผู้ใหญ่ชาตรีก็มา <laughs> โทรศัพท์มันอยู่แต่ในน้ำเนาะจาน บ่ได้ขึ้นเทิงเลย บรรยากาศยามเย็น พรุ่งนี้พุ้นแหละครับ มื้ออื่นพุ้นแหละครับ จั่งสิได้ถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงว่าจะได้ปูได้ปลาบ่ครับ จะเห็นหน้าปูหน้าปลางามๆ บ่ <laughs> บ่มีปลาอิหยังเลย <laughs> มีแต่ปลา
หลาย
เอ้ย มีบ่ปู
มีหลายอีหลี ปลาค่อเอากับน้ำมันกินหลายเทื่อเอาบ่ได้เลยนี่
เออ
ลากทุกเทื่อ ทุกเทื่อเลย อย่าบอกมันให้อยู่
ค่ำลงค่ำลงเอ้ย ผู้รับเหมาใหญ่ ช่างผู้ใหญ่ชาตรี บ่าวสัญญา ตะเว็นค่ำค่อยครับ พิกัดอยู่บ้านหนองหลวง ทิศตะวันออกหมู่บ้านครับ อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ครับ อันนั้นก็เป็นของบ่าวคาวบอยครับ ของสวนคาวบอยเขาเนาะ คาวบอย
พี่น้องก็มีเวลามาเยี่ยมพวกของนะ
บ่าวคาวบอย
ลุงข้าน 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 น้องผัวปลาเมี่ยงนะ โอ้ย มากันนะ
<laughs> สองเสือนี่อยู่แต่เช้าเลยครับนี่ ตั้งแต่ตั้งเครื่องน้ำใสๆ พุ้นครับ นี่น้ำขุ่นแล้ว ยังบ่ทันขึ้นครับ หลานน้อยสองคนนี่ โอ้ ทนทานเสียเหลือเกิน เบิ่งแต่ละครับผม น้ำอยู่เพียงเอวเล็กน้อยครับ เติบหนึ่งอยู่ครับ
เออ ไปดูต้นน้ำเกลี้ยงเนาะ ต้นน้ำเกลี้ยงเนี่ย รู้บ่นี่ ต้นน้ำเกลี้ยง
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ สำหรับถ่ายคลิป ครับ สวัสดีครับ